ภิม-พิมพญาสาวงามผู้คว้ามงกุฎ Miss Golf Thailand คนแรกของไทย สวยเก่งสมมง ปิดม่านอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับการประกวด Miss Golf Thailand 2024 พร้อมกับสาวงามผู้ครองมงกุฎที่ครบเครื่องในทุกด้าน ทั้งสวิง smart smile อย่างภิมพญาอ่วมศรีหรือพิมสาวงามในวัย 28 ปี เป็นผู้คว้าตำแหน่งชนะเลิศ Miss Golf Thailand 2024 คนแรกของประเทศไทยไปครองได้สำเร็จค่ะ พร้อมรับสายสะพายประจำตำแหน่ง trophy ช่อดอกไม้เกียรติยศ อีกทั้งยังได้ที่พักอาศัยคอนโดมิเนียมสุดหรูจากชีวาไทย และรางวัลประจำตำแหน่งอีกมากมาย รวมมูลค่ารางวัลกว่า 1,700,000 บาทค่ะ และตำแหน่งรองทั้ง 4 สาวงามได้แก่ปายธนิสาปัญญาภูคว้ารองชนะเลิศอันดับหนึ่งน้ำค้างสุรัชวดีจักริดคว้ารองชนะเลิศอันดับ2นัทณัฐพรวงกรการคว้ารองชนะเลิศอันดับ3และเดวิดเทวิยาภา อุทธจันทร์คว้ารองชนะเลิศอันดับ 4 ค่ะ โดยสาวงามทั้ง 5 คนค่ะ จะได้ร่วมทำงานกับองค์กร Miss Golf Thailand พร้อมเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ ตลอดระยะเวลา 1 ปีค่ะ
ได้ครับก็วันนี้นะครับก็เป็นการตัดสินครั้งแรกนะครับที่เราได้ Miss Golf Thailand คนแรกมาในค่ำคืนนี้นะครับต้องบอกว่าขับเคี่ยวกันหนักมากๆนะครับแล้วก็คณะกรรมการทั้ง 11 ท่านนะครับจากหลายหลากสาขาอาชีพเนี่ยครับมีมุมมองในการมองเวทีนี้ที่จัดเป็นครั้งแรกนะครับต้องบอกว่า เข้มข้นมาก เพราะว่ามันเป็นเวทีนางงามที่เราต้องการหาอินฟลูเอนเซอร์สายกอล์ฟแล้วก็ luxury lifestyle เลยมาเป็นจุดศูนย์รวมของความกลมกล่อมที่สุดแล้วที่เราได้ในค่ำคืนนี้ก็เชื่อว่าน่าจะตรงใจกับหลายๆ คนหลาย ๆ คนที่เชียร์กันมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเวทีนี้ต่อไปด้วยนะฮะ
หลังจากวันนี้น้องมงลงแล้วกิจกรรมต่อไปน้องคืออะไร
ก็แน่นอนครับก็ต้องไปเจอกับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ กล่าวขอบคุณ เพราะว่าน้องๆเนี่ยอยู่ด้วยกันมาเกือบเกือบ3เดือนนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากบรรดาสื่อมวลชนด้วย บรรดาฐานแฟนคลับด้วย บรรดาสปอนเซอร์ด้วย สัปดาห์หน้าเราคงจะไปเยี่ยมกับสื่อมวลชน แล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆนะครับที่สนับสนุนเวทีนี้มาโดยตลอดครับ
ค่ะคำถามประจำเวทีนางงามค่ะ ล็อกไหมคะ
ล็อกไหมคะ
ไม่ล็อกค่ะ
คนได้ยังรุ้นครับ ก็ลุ้นกันถึงวินาทีสุดท้ายก่อนที่จะแบบว่า final กันนะครับ ตั้งแต่รอบ 20 รอบ 10 คนแล้วรอบ 5 คนต้องบอกว่าคะแนนสูสี แล้วก็คณะกรรมการมาจากหลายหลากอาชีพ ก็มีมุมมองที่แตกต่างกันมากๆนะครับคะแนนในปีนี้ก็เป็นเวทีปีแรกของเราก็เลยได้นางงามสายอินฟลูคนแรกที่หน้าตาแบบนี้นะครับสวยงามฮะ
อาถาม เรามาดีกว่าวินาที ประกาศชื่อว่าเรามงรู้สึกไงบ้าง
วินาทีแรกก็คือรู้สึกเหมือนฝันไปเลยค่ะ เพราะว่าพิมก็ยังไม่เคยได้มงกุฎมาก่อน อันนี้ก็เป็นมงแรกในชีวิตค่ะ ก็จะตั้งใจทำหน้าที่ Miss Golf Thailand 2024 ให้ดีที่สุดค่ะ
เห็นว่าตอนนี้เป็น ในโซเชียลเขาแบบว่าแห่แชร์คลิปเรามาก เพราะว่าเป็นนางงามคนเดียวที่ประกาศผลว่ามง แล้วก็โดดลอยเลยดีใจ
โอ้หนูกระโดดเหรอคะ
ลอยเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ อุ้ยค่ะ ก็พูดไม่ถูกเลยค่ะ อันนี้ตอบไม่ถูกเลย เพราะว่าเอาจริงพิมก็น่าจะดีใจมากค่ะ <laughs> ไม่คาดคิดเหมือนกันค่ะ
เพื่อนๆคนอื่นอ่านเราว่ายังไงบ้างคะลองเลย
อะไรนะคะ
กับการประกวดวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกไปทำเต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็ดีใจกับน้องพิมพ์ด้วยที่ได้ตำแหน่ง แล้วก็ดีใจกับเพื่อนๆทุกคนรวมถึงเพื่อนที่ไม่เข้ารอบด้วยทุกคนทำเต็มที่แล้วค่ะ
ตอนจับมือมีการพูดอะไรกันไหมคะ
บอกน้องพิมพ์ว่าใครจะได้ก็ดีใจด้วยค่ะ
เราล่ะคะเป็นไงบ้างคะการประกวด
ก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าก็ทำออกมาได้เต็มที่สุดๆแล้ว ก็ขอบคุณทีมพี่เลี้ยงทุกคน แล้วก็ขอบคุณองค์กรด้วยที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้มาให้พวกเราได้ ประกวดเนาะ เพราะว่ากีฬากอล์ฟก็เป็นกีฬาแบบ กีฬา community ใช่ไหม
ใช่
กีฬาของสังคมค่ะ
ค่ะเราล่ะคะ
ก็ส่วนตัวไม่คิดว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้เหมือนกันค่ะ เป็นเวทีแรกแล้วก็ ปกติแทบจะไม่เคยเดินส้นสูงเลย ได้อยู่ตรงนี้จริงๆก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับโอกาสแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เห็นในศักยภาพ
เราล่ะ
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้ลองมาประกวดนางงามเป็นครั้งแรกเลย แล้วก็รู้สึกว่า ตัวเองก็ทำได้ดีเหมือนกันค่ะ ดีกว่าที่คิดเลย แล้วก็ขอบคุณทาง Miss Golf ด้วยที่ให้โอกาสให้เดวี่นะคะ เข้ามาในกองประกวดนี้ค่ะ ก็รับรองว่ารอติดตามผลงานเดวี่แล้วก็เพื่อนๆใน Miss Golf ต่อไปได้
อ่ะน้องคนมงบ้างในฐานะที่เราเป็นคนแรกเลยตุ่มแม่เปิดเวทีกอล์ฟคนแรก ขึ้นทศวรรษเลยอยากให้ฝากอะไรหน่อยว่าตอนนี้ต้องติดตามแล้วเนี่ยที่ไหนต้องยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอัปเดต
ค่ะ พิมก็อยากจะฝากการประกวด Miss Golf Thailand ไว้ด้วยนะคะ ปีนี้เป็นปีแรกปี 2024 นะคะ ก็สามารถติดตามข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับ Miss Golf สาวงามทุกๆคนรวมถึงพิมพ์ด้วยนะคะ ได้ผ่านทาง IG นะคะ Miss Golf Thailand นะคะ แล้วก็ IG ส่วนตัวของแต่ละคนได้เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามผู้บริหารนิดนึงน้องจะถูกส่งออกไหมคะประกวดระดับอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็วันนี้เรามีการเซ็น MOU นะครับกับทาง International ด้วยนะครับ ก็เวที Miss Golf นะครับจัดขึ้นเป็นครั้งแรกในหลาย ๆ ประเทศ แล้วปีหน้าเราพยายามผลักดัน ให้จะมี เวทีของ Miss Golf International ให้เกิดขึ้น ถ้าสามารถผนึกกำลังกันได้ทันนะครับจากตัวแทนจากประเทศไทยก็จะส่งเข้าไปเข้าร่วมเป็นตัวแทนในการแข่งขัน
แสดงว่าปีหน้าอาจจะมี
อาจจะมีครับเรากำลังเซ็นสัญญากันอยู่กับหลาย ๆ ประเทศอยู่ครับตอนนี้
ค่ะ สุดท้ายแล้วใครอยากให้ผู้บริหารฝากอะไรเนี่ยนะครับเวที Miss Golf วันนี้จัดอลังมาก
ครับก็อยากจะฝากเวทีนี้นะครับให้กับบรรดาคนไทยนะครับให้เห็นเวทีนางงามรูปแบบใหม่ที่เรารวมกอล์ฟอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ไลฟ์สไตล์อยู่ด้วยกันนะครับวันนี้น้องๆเนี่ยครับต้องบอกว่าทำได้ดีมากทั้ง 32 ท่านนะครับก็ฝากเวทีนี้ฝากทั้ง 5 ท่านนี้นะครับอยู่ในความสนใจของทุกคนแล้วเราจะสร้างประสบการณ์ใหม่กับเวทีนางงามไลฟ์สไตล์และอินฟลูเอนเซอร์สายกอล์ฟครับ
น้องพิมครับเป็นไงบ้างวันนี้สำหรับการประกวดจบแล้วเรียบร้อย
ค่ะ ก็ยังตื่นเต้นไม่หายเลยค่ะ ถึงแม้ว่าการประกวดจะจบไปแล้ว ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลยค่ะตอนนี้
วินาทีจับมือเป็นยังไงบ้างสองคนนี้ น้องปาย
อู้ตอนแรกกรี๊ดค่ะ
หยิกมือกันไหมบีบมือไหมมีการบีบมือกัน
หยุมนิดหน่อยหยอกหยอกค่ะบีบมือกันแล้วก็บอกกันว่าเออถ้าใครจะได้อะก็ดีใจด้วยแล้วเราก็กรี๊ดกันตั้งแต่อยู่ข้างหลั่งแล้วค่ะ
ค่ะ ใช
ตอนจับมือคุยอะไรกันบ้างไหม
คุยแบบตื่นเต้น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 อยู่ประมาณเนี้ยค่ะ
ก็คุยประมาณเนี้ยค่ะใช่ แล้วก็กรี๊ดใส่กันไปมา แต่ว่าไม่ไหวแล้วตื่นเต้นมากเลยอะค่ะ
ตอนที่เธอได้มันก็คือเธอกระโดดเลยนะ
เออ
หนูจำไม่ได้แล้วว่าหนูกระโดดแล้ว
แล้วกรีดด้วยนะ
กระโดดแบบ
จริง
กรีดด้วยอ่ะถ้าไม่เชื่อลองทำดูใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะ
เออเธอ
อ่ะยังไง
5 4 3 2
ทำแล้วเธอกรี๊ดอย่าง
ทำไม่ได้แล้วค่ะพี่เดี๋ยวหนูไปดูย้อนหลังก่อนนะ
เออไม่จนถึงวันที่เก็บตัวมาได้ถึงวันนี้อยากจะบอกอะไรกับตัวเองบ้าง
ถ้าบอกกับตัวเองใช่ไหมคะก็รู้สึก ขอบคุณตัวเองมากที่เข้ามาเวทีนี้เพราะว่าอุ๊ยจะร้องไห้
อุ้ย
หนูรู้สึกว่า หนูพัฒนาในทุกๆด้านด้านสวิงสมาร์ทสมาย มาได้ไกลมากเลยค่ะต้องขอบคุณเวทีนี้ที่ให้โอกาสหนูแล้วก็ ขอบคุณที่ทำให้หนูได้มารู้จักเพื่อนๆทุกคน คือเวทีมิสกอล์ฟอบอุ่นมากๆหนูได้เพื่อนใหม่เยอะมากแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจริงๆค่ะที่แบบ support หนูด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ
ไปครับ
ขออนุญาตถามดีกว่าในเมื่อเราเป็นน้องใหม่อะเนาะแล้ววันนี้มันการประกวดแล้วอีกอย่างหนึ่งมันขึ้นชื่อว่า Miss Golf Beauty อะไรเงี้ยเราตอบเผื่อดราม่าไปเลยเขาหาว่าเราไม่สมมงล็อกมงอะไรเงี้ยเพราะว่าคนอื่นเป็น beauty queen หมดเราคือแบบใหม่เลยเราต้องบอกกับเขายังไงบ้าง
ก็พิมเชื่อว่าทุกคนสวยในแบบของตัวเองค่ะ
อืม
แล้วก็พิมอาจจะดูแปลกตาอาจจะดูใหม่ในวงการนี้แต่ว่ายังไงพิมก็อยากจะขอฝากพิมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะช่วยเอ็นดูพิมด้วยนะคะ
เออใครดราม่ามาเราก็ฟ้องเนาะ
ปายขายังไงครับวันนี้หนูมีตำแหน่งแล้วน้องปาย
ค่ะ วันนี้หนูรู้สึกหนูดีใจมากๆที่ตัวเองทำเต็มที่ในทุกๆวันตั้งแต่วันแรกค่ะแล้วก็รู้สึกยินดีกับน้องพิมพ์จริงๆเพราะว่าเข้าใจในกองประกวดที่กองประกวดต้องการหาอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นสายนางงามก็ยินดีกับน้องๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนค่ะทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
โอเคทางนี้น้ำค้างยังไงบ้างคะสำหรับตำแหน่งวันนี้
ก็หนูเองหนูก็ทำเต็มที่หลาย ๆ คนก็อาจจะรู้จักเราผ่านเวทีอื่นมา หนูรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองว่าตัวเองผิดพลาดอะไรบ้างก็สามารถ พยายามแบบพัฒนาตัวเองทุกๆวันค่ะ ให้ตัวเองแบบเป็น the best version ที่ดีที่สุดแล้วกันค่ะ
อ่าฮะน้องนัทค่ะ แทบจะเป็นมามืดของเวทีนี้เลยป่ะตัวเต็งหลายคนเข้ามารู้สึกยังไงบ้าง
เออ เออ
แปลกใจมากค่ะ จริงๆตื่นเต้นมากๆ ตอนที่ประกาศ 5 คนก็ยังตื่นเต้นอยู่ เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวมาตอบคำถามด้วยค่ะ แต่ก็ทำเต็มที่ตั้งแต่แรกตั้งแต่เข้ามาประกวดเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่มาตลอด ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่ะเดวี่ยังไงครับวันนี้หนู
ปิดมา
มีตำแหน่งแล้ว
ค่ะก็ดีใจมาก เพราะว่าเหมือนเราได้เป็น นางงามเป็นอาชีพใหม่อาชีพหนึ่งที่เราต้องเหมือนทำงานกับองค์กร
อ่าฮะ
Miss Golf ค่ะ ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ แล้วก็อยากร่วมงานกับทาง Miss Golf ไปนานๆเลย
แล้วก่อนหน้านั้นหนูเป็นดาราก่อนตอนนี้หนูเป็นนางงามแล้ว
เออ
อ๋อ ก็เหมือนอย่างตอนแรกเป็นนักแสดงแล้วก็ศิลปินใช่ไหมคะ ก็อาจจะแตกต่างกับนางงามนิดนึง เพราะว่า คือนางงาม เขาเรียกว่าอะไรนางงามเขาเดินแบบเนาะ คือเราก็ไม่เคยเดินแบบด้วย แล้วก็ดีใจมากๆ กองนี้พี่ๆมาสอนเราเดินแบบด้วยนะคะ ก็แล้วก็มีทาง Superstar Academy ที่ช่วยสอนให้พวกเราได้พัฒนาบุคลิกภาพได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลย
มีแผนแบบอย่างอื่นบ้างไหมเวทีอื่นอะไรก็รู้ว่าแขวนรองเท้าส้นสูงเลย
ไปต่อกันไหม อ่ะ
จริงๆแล้วเดวี่ก็ เวทีนี้อาจจะเป็นเวทีสุดท้ายแล้วค่ะ
ว้ายแรงมาก
ว้า
เพราะว่า ในปีหน้าเดวี่ก็ต้องเหมือนมีซีรีส์ค่ะ แล้วก็มีเพลงที่กำลังจะปล่อยด้วย ใช่ก็ฝากด้วยนะคะ ซีรีส์ GL ค่ะ ชื่อตะวันละฟ้านะคะ ใช่ แล้วก็เพลงก็จะปล่อยในช่วงวันที่ 26 นี้ เป็น Girl Group ค่ะ ชื่อว่า Cosmos ค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ แล้วก็ฝากนางงามด้วยนะคะ ฝาก Miss Golf Thailand ด้วย
เออ
เพราะว่าตอนนี้เดวี่ก็ดำรงตำแหน่งเป็น5อันดับของ Miss Golf Thailand ยังไงก็
รองอันดับห้า
อันดับห้า
รองอันดับ 4
เออรองอันดับสี่เออ
ใช่รองอันดับ 4 นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยยังเป็นนางงาม
ห้า
นางเป็นนางงามมือ
มือใหม่ค่ะ
เออเออ
ใหม่ด้วย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ทางไปจะแขวนส้นสูงเลยไหมคะปีนี้
ปีนี้เป็น best version ของไปแล้วค่ะทำเต็มที่เรารู้สึก บอกไม่ถูกมันสะใจค่ะ เรียกว่าสะใจดีกว่า แล้วเราแขวนส้นสูงแล้วค่ะ
ทางนี้นะคะจะแบบมีแผนจะประกวดต่อไหมเพราะหนูสองคน
ถ้าตอบจริงๆก็คิดว่าคงไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้ว
คิดว่าอันนี้จริงๆก็ตอนแรกต้องใช้คำว่าเราเองไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมาถึงตรงนี้ด้วย แต่ก็ได้มาอยู่ตรงนี้จริงๆก็ดีใจมาก แต่จะไม่ได้มีเวทีต่อไปค่ะ น่าจะเป็นเวทีแรกแล้วก็เวทีเดียว
ท้ายด้วยทั้งครั้งละคะ
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูแล้วกันว่า จะไปเวที
สุดท้าย ถึงน้องพิมค่ะอยากให้ฝากเวทีแล้วก็ ในอนาคตด้วยของหนูไว้
จะไปประกวดต่อที่ไหนไหมคะ
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ด้วยความที่วันนี้ได้ตำแหน่งมาแล้ว ก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยเอ็นดูเวที Miss Golf Thailand ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามกันไปนานๆ อย่างของพิมเองก็ในอนาคตอาจจะมีการประกวดอื่นๆ ที่ไม่ใช่การประกวดนางงาม ยังไงก็อยากให้ทุกคนช่วยติดตามดูนะคะ
ไว้
ว่าจะเป็นอะไรค่ะ
ขอฝากแบบ influ ได้ไหมเพราะเราเป็นเวที influ แบบกดไลค์กดแชร์อะไรอย่างเงี้ยให้มันแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้ค่ะ ก็ติดตามพวกเรา Miss Golf นะคะ ได้ใน Instagram Miss Golf Thailand นะคะ แล้วก็ส่วนพิมพ์เองนะคะ สามารถติดตามได้ใน Instagram นะคะ PPIM_ พิมพยานะคะ หรือว่า TikTok พิมพาตี้ค่ะ PIMPATHY ค่ะ